เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคำนวณคำนวณแป๊บนึง เออกูจะวิ่งขึ้นโดดกล่องปุ๊บเก็บของปุ๊บปุ๊บแล้วกูก็จะออกตรงนู้นโอเค นี่คือการคำนวณแบบหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ปุ๊บโอเค
ภาพไม่เหมือนกับภาพอันนี้มันไม่เหมือนกันนะ
โดดเก็บของได้ว่ะ มันอยู่ตรงนี้เลย
Watch out!
กูรอก่อนใจเย็นใจเย็นปุ๊บ ใจเย็นแป๊บนึงเราเก็บ jetpack อยู่ข้างบนนี่ ปึ๊บ แล้วก็บินบินขึ้นข้างบนทันไหม หายดิ ปึ๊บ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 วิ่งรอวิ่งรอวิ่งรอดิเนี่ย ปึ๊บปาด ก็โดดนี่ปึ๊บมันก็จะโดดตามมา
พี่บ่นอะไรอะพี่คอม
ฟังแล้วฉันก็ไม่รู้เรื่องเนี่ยมันจะโดดอะไรวะ
ไม่ในการคำนวณหรอ
อืม
เออวนไป
งงแล้วเนี่ย ผมฟัง